เอาพี่น้องประนมมือเด้อระยะนี้ถือว่าเฮาเคารพสิ่งสูงสุดประเสริฐสุด คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บ่แห้งเนาะ มือปอกจังหน่อย เอาเตรียมตัวกราบพร้อมกันงามๆเอา กราบ โอ้ บ่พร้อม เอาบ่เป็นหยังมื้อต่อๆไปสิพร้อม เอาหันไปทางพุทธรูปพุ่นละ
มินาสการเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
ตังธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินาสการเรนะ
อิมินาสการเรนะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
ตังสังฆังอภิปูชยามะ
เอาท่านไปบ้าง เราว่าอรหังสัมมาพร้อมกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ บัดนี้หันมาทางพระสงฆ์บัดนี้อาราธนาศีล วิสุงวิสุงรักขณัตตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตตายะ ติสรเนนะสห ป ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ต่อไปรับศีลว่าตามพระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
แขกมาเฮาปฏิบัติปึ๊บปั๊บโอ้โหพระเจ้าเก่งอยู่ตัวนี่ แต่ต่อท้าย มันสิเก่งแต่เขาแต่เนาะผู้ช่วยเนาะเฮากับคนไหม เก่งให้มันเหนือเขาก็ได้
ใช่ใช่
เออ จังว่าไปงานมือนะโอ้เห็นแล้วก็สงสารแต่นะเขาเป็นโตตำบลเป็น วัดเก่าแก่เป็นบ้านเก่าแก่มีวัดมาโดน
เคยมีครูบาอาจารย์ที่
อืม
สอน เป็น อยู่
อืม คันมาอยู่กันเองมันก็ได้อยู่กับวัดอยู่ว่ามีแขกคนมาเนี่ยเพิ่นอ่อนซ้อนโดนเนี่ย
ครัวบ่ทันแล้วกันได้ต่อเทิบออกไปทางนั้นล่ะสิเฮ็ดวางอาหารสูงๆยกไปจากพระแล้วก็ไปตั้งไว้ก่อน รับก่อนแล้วยกลงมาเลี้ยงจังซั่นแต่ว่าบ่ทันแล้ว ค่อยเป็นค่อยไป